สวัสดีครับทุกคน ณ ตอนที่อัดคอนเทนต์ตัวนี้อยู่นะฮะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ก่อนที่งานมาม่าปี 2024 จะจัดขึ้นอย่างเป็นทางการนะฮะ ซึ่งในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงในสาขาต่างๆ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เหมือนกับปีที่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาดูกันว่าในแต่ละสาขานะครับ ผู้เข้าชิงคนไหนที่ดูน่าจะมีโอกาสชนะมากที่สุดนะครับ โดยเราจะโฟกัสที่สาขาเด่นๆอาจจะไม่ได้ทุกรางวัลไม่งั้นคอนเทนต์นี้อาจจะนานมากๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะมีสาขาอะไรกันบ้าง ติดตามชมในคอนเทนต์ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานั้น ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยรับชมคอนเทนต์ของผมมาตลอด เพราะว่าตอนนี้ช่อง Thumbster ได้เดินทางมาถึง 50,000 sub แล้วครับ และเมื่อบรรลุเป้าหมายเดิมที่ตั้งใจไว้ คนเราก็ต้องมีเป้าหมายใหม่ ซึ่งต่อไปก็คือ 100,000 sub เพื่อที่จะได้รับปุ่มเงินนั่นเอง ซึ่งทุกคนที่ดูวิดีโอตัวนี้ก็สามารถช่วยผมได้ ด้วยการกดปุ่ม subscribe ช่อง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับสำหรับสาขาแรกนะฮะที่อยากจะพูดถึงเลยเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในสาขาที่หลายคนจับตามองมากที่สุดนะฮะมันเป็นสาขาที่ วงศิลปินเหล่านั้นนะครับไอดอลเหล่านั้นสามารถได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือสาขาศิลปินหน้าใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก็มีทั้งฝั่งชายและฝั่งหญิงนะครับโดยเราจะมาดูที่ฝั่งผู้หญิงกันก่อนนะครับซึ่งในปีนี้ผู้เข้าชิงก็เรียกได้ว่ามีวงเด่นๆมากมายเหมือนทุกปีนะครับแต่ว่า คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่า 2 วงที่เดบิวต์ในปีนี้แล้วได้รับความสนใจมากที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นวงที่ชื่อว่า illit กับ Baby Monster นั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็น 2 วงที่มาจากค่ายใหญ่ทั้งคู่นะครับนั่นคือHYBE นะครับและก็ YG Entertainment นะฮะโดยก็ สองวงนี้เรียกได้ว่ามี การบิวมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับมาจากรายการ Survivor ทั้งคู่ด้วยนะฮะก็เลยได้รับความสนใจตั้งแต่เดบิวต์เลยนะฮะแล้วก็พอเดบิวต์ออกมาแล้วเนี่ยก็มีผลงานที่เรียกได้ว่าน่าจับตาทั้งคู่นะครับโดยที่ตอนนี้Baby Monster มีผลงานมากกว่าพอสมควรนะครับมีการ comeback ไปแล้ว 2-3 ครั้งนะครับในขณะที่ illit เนี่ยเพิ่งเดบิวต์ไปครั้งเดียวนะฮะโดยถ้าดูแล้วนะครับว่าวงไหนเนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับก็ผมต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็นแค่ผมนำสถิติต่างๆหลายๆส่วนมาเทียบกันไม่ได้ bias ส่วนตัวนะครับแน่นอนว่าทุกคนมี bias ของตัวเองแต่ว่าการที่ผมบอกว่าวงหนึ่งเนี่ยดีกว่าอีกวงหนึ่งไม่ได้หมายความว่าอีกวงหนึ่งแย่กว่านะครับมันผมแค่เอาสถิติที่ผมมองมาเทียบเท่านั้นนะครับมันไม่ได้หมายความว่าผมกดอีกวงหนึ่งแต่อย่างใดนะครับขอให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้กันด้วยเพราะว่ามันจะมีประเด็นอะไรต่างๆที่ทำให้เกิดดราม่าได้ง่ายมากเนี่ยเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดอะไรหรือไม่ได้มีอะไรหรือว่าไม่การที่ผมเลือกวงหนึ่งไม่ได้หมายความว่าผมไม่ชอบอีกวงหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดดูจากตอนนี้นะครับก็ ต้องพูดเลยว่า ในฝั่งในประเทศเกาหลีเนี่ยนะครับก็ Magnetic นะครับของ ILLIT เนี่ยค่อนข้างจะมีกระแสมากกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับชาร์ตอยู่อันดับสูงๆอยู่พักใหญ่อยู่อันดับที่ 1 ของหลายชาร์ตอยู่พักใหญ่เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณดูในด้านของอินเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับในภาพรวมตลาดทั่วประเทศเลยเนี่ยก็ Baby Monster ก็ถือว่ามากกว่าเหมือนกันนะครับก็นำอยู่ในหลายๆชาร์ตนะครับคะแนนดิจิในฝั่งอินเตอร์ของ Baby Monster เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากนะฮะแต่ถ้าเกิดดูแบบรวมๆทั้งหมดเลยดูเกณฑ์การตัดสินของมาม่าเนี่ยที่ คะแนนดิจิฝั่งในบ้านเนี่ยมากถึง 25% นะครับแล้วก็คะแนนฝั่งดิจิฝั่งอินเตอร์เนี่ยเพียงแค่ 15% เท่านั้นเนี่ยถ้ารวมๆกันแล้วถ้านับแค่สถิติแบบ fact ทั้งหมดเลยเนี่ยโอกาสที่ ILLIT จะได้รางวัล rookie หญิงนะครับศิลปินหน้าใหม่หญิงแห่งปี 2024 นี้เนี่ยมีมากกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับไม่ได้ห่างกันมากนะครับแต่ถ้าเกิดพูดแค่นี้ก็จะบอกว่า ILLIT จะเป็นผู้ชนะไปแต่นะครับเรายังมีอีกหนึ่งคะแนนที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับนั่นคือคะแนนของส่วนกรรมการนะครับที่มีมากกว่า 20% เหมือนกันนะครับซึ่งถ้ากรรมการเทไปทางฝั่งเบมอนหมดเนี่ยเบมอนก็ชนะได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ค้านสายตาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เป็นหนึ่งในสาขาที่ผมยังบอกไม่ได้ 100% นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะแต่ผมมั่นใจได้ 100% เลยว่าเป็นระหว่าง2วงนี้แน่นอนนะครับแต่โอกาสที่เบมอนยังมีเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะให้ ILLIT เป็นผู้ชนะไปก็ตามนะครับก็รอดูในวันจริงกันดีกว่านะฮะเรามาที่สาขาต่อไปกันบ้างนะครับนั่นคือสาขาศิลปินชายหน้าใหม่นะครับซึ่งสาขานี้นะครับต้องยอมรับว่าง่ายกว่าฝั่งผู้หญิงนะครับเพราะว่าในบรรดาวงที่เดบิวต์ใหม่ในปีนี้ของฝั่งผู้ชายเนี่ย มีเพียงแค่วงเดียวจริงๆนะครับที่เรียกได้ว่าโดดขึ้นมากว่าใครเพื่อนนะครับคะแนนดิจิทุกอย่างคะแนนยอดบั้ม ฐานแฟนดอมต่างๆที่แบบว่ามันหลุดออกมาเลยจนวงอื่น ก็ต้องใช้คำว่าเทียบไม่ได้นะครับมีวงเดียวเท่านั้นนะครับที่จะชนะรางวัลนี้ไปนั่นคือ TWS นั่นเองนะครับ TWS วงน้องใหม่จากค่าย Pledis นะครับวงน้องวงบอยกรุ๊ปน้องชายของ Seventeen ก็ว่าได้นะครับก็ Plot Twist ผลงานเดบิวต์ของพวกเขาเนี่ย ปังตั้งแต่เดบิวต์นะครับขึ้นไปถึงที่ 1 หลายๆชาร์ตเหมือนกันนะครับแล้วก็คือนอกจากดิจิจะดีมากแล้วระดับที่ว่าชนกับวงระดับท็อปในวงการวงอื่นได้อย่างสบายเสียด้วยซ้ำเนี่ยคือเพลง Plot Twist เนี่ยมีชื่อเข้าชิงเพลงแห่งปีเสียด้วยซ้ำนะฮะก็ยอดอัลบั้มต่างๆฐานแฟนต่างๆของ Plot Twist เนี่ยก็ได้เรียกว่า นำขาดกว่าวงอื่นๆที่มาพร้อมกันในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสาขานี้ก็ไม่ต้องใช้เวลาคิดนานนะครับ Plot Twist ของหนุ่มๆ TWS นะครับจะนำพาพวกเขาไปสู่รางวัลศิลปินหน้าใหม่อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ไม่ต้องสืบเท่าไหร่นะครับทีนี้ผ่านศิลปินหน้าใหม่ไปแล้วเรามาดูที่อีก4สาขาที่เป็นที่สุดของในแต่ละส่วนกันบ้างนะครับทีนี้เรามาที่ฝั่งโซโล่กันดีกว่านะครับโซโล่ก็มีทั้งหญิงทั้งชายซึ่งเราจะไปดูที่หญิงกันก่อนเหมือนเดิมนะครับปีนี้ก็มีผลงานปังๆเดบิวต์ชนกันอย่างต่อเนื่องเยอะมากนะครับก็นายอนก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำผลงานออกมาได้ดีคนนู้นคนนี้อูกีก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรเลยกับยอดขายที่สูงมากๆของเธอนะฮะแต่ว่าตัวเต็งที่ผมคิดว่าน่าจะชิงกันอย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือเจ้าแม่ตัวท็อปในฝั่งโซโล่หญิงตลอดกาลอย่าง IU นะครับและก็อีกหนึ่งโซโล่ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้อย่างเจนนี่นั่นเองนะครับที่เพิ่งปล่อยผลงานอย่างมันตราไปด้วยนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายนิดนึงว่ามันตราอาจจะไม่ได้ถูกนับเข้ามาในเกณฑ์การเข้าชิงศิลปินแห่งปีมากนักนะครับเพราะว่าเพิ่งปล่อยออกมาไม่กี่อาทิตย์ก่อนนะครับฉะนั้นหลักๆเลยคะแนนดิจิของเจนนี่ในปีนี้น่าจะอยู่ที่ You and Me นะครับกับ Spot ของที่ featuring กับซิโก้ที่น่าจะมีส่วน ช่วยในตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าดูโดยรวมแล้วก็ยังคิดว่า IU ยังนำกว่านิดนึงนะฮะ IU ยังมีผลงานอย่าง Love Win All ที่เรียกได้ว่ากินขาดมากๆอยู่ช่วงหนึ่งในช่วงต้นปีนี้เลยทีเดียวนะครับก็เลยคิดว่า IU น่าจะเก็บในส่วนนี้ไปได้อย่างไม่ได้แบบว่าเกินคาดมากนักแต่ก็เหมือนกับฝั่งศิลปินหน้าใหม่หญิงนะครับนั่นคือคะแนนกรรมการก็มีส่วนพอสมควรเหมือนกันถ้าเกิดพวกเขาให้เจนนี่มากกว่านะครับเจนนี่ก็ยังมีสิทธิ์สามารถชนะในสาขานี้ได้อยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าก็คงลงคือระหว่าง2คนนี้เท่านั้นนะครับระหว่าง IU กับเจนนี่นะครับตรงนี้ผมคิดว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ผู้ชายนะครับศิลปินชายเลยนะครับปีนี้ผมมองไว้คือจริงๆก็ถือว่าการแข่งขันของฝั่งชายก็สูงมากมีศิลปินตัวท็อปหลายๆคนที่ผลงานน่าจับตานะครับแต่ว่า ในปีนี้มีการออกอัลบั้มเต็มของศิลปินโซโล่ชายคนหนึ่งที่เรียกได้ว่า มันคือช่วงหนึ่งอะผมรู้สึกว่ากระแสครับผมเห็นหน้าเห็นผลงานของเขาทั่วทุกโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะแค่ในกลุ่มแฟนดอมหรือในตลาด mass ทั่วไปคือเป็นอัลบั้มที่มีผลงานฮิตๆไว้อย่างมากมายและต่อยอดมาจากปีก่อนด้วยนะครับปีก่อนก็เรียกได้ว่า สร้างสถิติต่างๆกันไปมากมายแล้วนะครับคนคนนั้นคือจอนจองกุ๊กนั่นเองนะฮะที่ในปีก่อนเพลงเซเว่นก็คือเรียกได้ว่าโอ้โหอลังการสุดๆแต่ว่าในปีนี้อัลบั้ม Golden ของจองกุ๊กเนี่ยก็เหมือนแบบ มันเป็น มองมุนเขาเรียกไงมันเป็นเหมือนการวางแบบแลนด์มาร์คสำคัญของเขาในฐานะศิลปินเดี่ยวอย่างเป็นทางการจริงๆนะฮะก็คือทุกเพลงของอัลบั้มของจองกุ๊กเนี่ยเรียกได้ว่าสร้างเทรนด์ต่างๆไว้อย่างมากมายนะครับการโปรโมทที่เรียกได้ว่า เหนือชั้นมากๆด้วยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลให้ผมรู้สึกว่าจองกุ๊กเนี่ยแหละคือเหมาะสมที่สุดกับในสาขารางวัลนี้ไปนะครับดิจิก็ดียอดอัลบั้มก็ดีนะครับการนำเสนอตัวเองกระแสเทรนด์ต่างๆก็เรียกได้ว่าดีหมดแล้วก็ผมคิดว่าในบรรดาคะแนนกรรมการเองก็น่าจะเทให้จองกุ๊กกันนั่นเองนะครับทีนี้โซโล่ผ่านไปแล้วนะครับเรามาดูที่สาขาของกลุ่มกันบ้างนะครับกลุ่มยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาที่ผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับเรามาต่อกันที่ผู้หญิงครั้งหนึ่งครับศิลปินกลุ่มหญิงยอดเยี่ยมในปีนี้นะครับส่วนตัวแล้วนี่ยังเป็นอีกปีหนึ่งที่เกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับแบบว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจทุกเดือนเนี่ยมีผลงานใหม่ที่มาถล่มชาร์ตกันแบบว่ายับเยินนะครับแต่ว่าถ้าดูโดยรวมแล้วในปีนี้นะฮะมีอยู่2วงที่โดดมากว่าเพื่อนเลยนะครับสำหรับผมนะวงหนึ่งคือ LE SSERAFIM นะครับที่มีผลงานปังๆนะครับที่ปังที่สุดเลยก็คือ Perfect Night นะฮะแล้วก็ Easy Smart นะฮะก็คือผลงานดีๆเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่นานมานี้ Crazy เองก็ถือว่ามีกระแสอยู่ไม่น้อยนะครับก็ได้ว่า พูดถึงกันตลอดปีเหมือนกันนะครับไอเองช่วงต้นปีก็ถือว่าค่อนข้างจะ กระแสเยอะนะครับแต่พอช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลงานอะไรมากเท่าไหร่ก็เลยอาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักนะฮะแต่ในบรรดาทั้งหมดเลยนะครับวงที่ผมคิดว่าน่าจะคว้าในสาขานี้ไปค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะครับนั่นคือวงที่ชื่อว่า aespa นั่นเองนะครับเพราะ aespa เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า Supernova เป็นเพลงที่ปังขนาดไหนอาจจะปังที่สุดในปีนี้เลยเสียด้วยซ้ำนะครับทำลายสถิติ All Q ต่อเนื่องหลายชั่วโมงมากๆนะฮะแต่หลายคนอาจจะลืมว่า Armageddon เองก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ชาร์จสูงมากๆถึงแม้ว่าจะโดน Supernova บดบังรัศมีไปก็ตามนะครับแล้วไหนจะต้นปีที่มีอีกหนึ่งเพลงที่ทุกคนหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าต้นปีเป็นเพลงที่ฮิตมากๆอย่างดราม่าอีกนะฮะคือ aespa เป็นในวงหนึ่งที่มีผลงานปังต่อเนื่องตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับแล้วเมื่อรวมคะแนนในฝั่งดิจิแล้วก็ในฝั่ง physical ทั้งหมดเลยเนี่ยผมรู้สึกว่า aespa เป็นวงที่คะแนนโดดนำกว่าเพื่อนเขามากนะครับผมเลยคิดว่าในสาขานี้ aespa น่าจะได้ไปแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะนั่นเองนะครับในฝั่งของวงผู้ชายกันบ้างนะครับ Best Male Group นั่นเองนะครับ Best Male Group ในปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ผลงานของแต่ละวงก็มาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังอาจจะเหมือนปีที่แล้วนะครับหลายหลายอย่าง landscape หลายอย่างแม้จะเริ่มเปลี่ยนไปมีวงอื่นที่เริ่มมาแรงโดยเฉพาะวง rookie หลายๆวงที่เริ่มมากันแล้วเนี่ยแต่ว่าวงที่ยังอยู่ใน Top of Chain นะครับของวงการ K-POP ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่เพียงวงเดียวเท่านั้นนะครับที่ผมคิดออกได้อ่ะแน่นอนว่า Stray Kids เองก็ถือว่ามาแรงมากๆโดยเฉพาะในฝั่งอินเตอร์ที่เรียกได้ว่ากระแสแบบไปไกลมากแล้วในตอนนี้แต่ถ้าเกิดที่บอกว่างานมาม่าเนี่ยค่อนข้างจะถือคะแนนของฝั่งเกาหลีไว้มากกว่านะครับคะแนนของฝั่งอินเตอร์อาจจะไม่ได้มีเกณฑ์มากนักรวมถึงคะแนนในส่วน physical ที่นับวันเริ่มถูกนับน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยก็ไปทางดิจิทัลมากกว่าเนี่ยก็มีวงผู้ชายวงเดียวที่ยังได้รับการยอมรับอย่างวงกว้างอยู่ในส่วนนี้นะครับนั่นคือ Seventeen นั่นเองนะครับที่ออกผลงานมากี่ครั้งก็ยังได้รับกระแสตอบรับที่ดีทุกครั้งในทุกส่วนนะครับโดยคะแนนโดยรวมแล้วเนี่ย Seventeen น่าจะยังเอาชนะไปได้แต่ก็อย่างที่บอกไม่แน่นะครับอย่างที่บอกว่าคะแนนกรรมการก็ยังมีอยู่ด้วยถ้าเกิดเขาให้ทาง Stray Kids มาเนี่ย Stray Kids ก็น่าจะยังพอมีลุ้นอยู่บ้างเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็หัวก้อยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 60-40 ประมาณนี้นะครับโดย 60 เนี่ยเป็น Seventeen ที่นำอยู่กว่านิดนึงนะครับในตอนนี้นะฮะก็ Seventeen น่าจะยังได้ต่อไปนั่นเองนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปที่สาขาใหญ่ 3 สาขาอย่างแดซังนะครับผมอยากจะพูดถึงสาขาสั้นๆที่ควรจะแบบให้ความสนใจนิดนึงนะครับในปีก่อนคอนเทนต์ปีก่อนไม่มีแต่ปีนี้ผมขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับสาขา Best OST นะครับอันนี้ผมว่าไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับแต่อยากให้ทุกคนได้แบบว่า โฟกัสกันนะครับเพราะว่าปีนี้ผมรู้สึกว่ามันมีเพลง OST เพลงหนึ่งเนี่ยที่เรียกได้ว่า mass ระดับวงกว้างมากๆนะครับแบบดังแบบสุดๆเลยนะครับชนิดที่ว่า ดังกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำไปนั่นคือเพลงที่ชื่อว่า Sudden Shower นะครับก็มาจากละครเรื่อง Lovely Runner นั่นเองนะครับของวงFictional ในละครที่ชื่อว่า Eclipse นะครับที่ละครก็มีกระแสดีมากนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ในเพลง Top 10เพลง top แรกของ Thumbster นะครับก็มีคน recommend เพลงนี้มาด้วยนะครับแล้วพอผมได้ฟังแล้วแล้วก็ได้ดูละครเรื่องนี้แล้วก็ยอมรับจริงๆนะครับว่าโอ้โหมันแบบเพลงนี้มันส่งขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า เพลง Sudden Shower นะครับไม่น่าจะพลาดสาขานี้ไปนะครับ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือ Best Band Performance นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณตามวงการ K-POP ในวินาทีนี้เลยนะครับก็จะรู้กันว่าวง band ในตอนนี้นะครับกำลังมาแรงที่สุดในวงการ K-POP แล้วนะครับเพลงวง band เนี่ยติดชาร์ตเยอะมหาศาลมากนะครับแล้วก็ผู้นำเทรนของ band ในตอนนี้เลยมีอยู่ 2 วงนะครับนั่นคือ Day6 แล้วก็ QWER นั่นเองนะครับแต่ว่าวงที่จะคว้ารางวัลในสาขานี้ไปได้นะครับผมก็คิดว่าก็ต้องเป็น Day6 นะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณไปดูในชาร์ตหลักๆอย่าง Melon Chart เนี่ยก็จะเห็นว่าเพลงของ Day6 ทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่เพลงเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับติด top 10 กันไปเกือบครึ่งชาร์ตเลยทีเดียวนะครับคือพวกเขาแบบสร้างประวัติการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในวงการ K-POP อย่างแท้จริงนะครับฉะนั้น Day6 น่าจะคว้ารางวัลนี้ไปอย่างไม่ยากเย็นเช่นกันนะครับ แล้วก็ Best Collaboration อันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่ายากนิดนึงนะครับแบบว่าเดายากว่าใครจะชนะเพราะว่าปีนี้มีผลงานปังๆ2เพลงชนกันเลยที่ผมแบบว่าโอ้เพลงไหนจะชนะวะนะครับอันแรกคือ Small Girl นะครับของ Lee Young Ji ที่ได้ featuring กับควองซูนะครับ D.O จาก EXO นะครับที่เป็นเพลงที่คนร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเป็นเพลงฟังสบายๆสนุกเนื้อหาดีมากๆนะครับแต่อีกเพลงหนึ่งที่มาแรงเช่นกันนะครับในช่วงต้นปีนะครับนั่นคือ Spot นะครับของ Zico ที่ featuring กับ Jennie Blackpink นั่นเองนะครับที่เป็นเพลงสนุกสนุกเท่ๆ coolๆ swag หน่อยๆนะครับสองเพลงนี้ติดหูทั้งคู่ ฟังได้เรื่อยๆทั้งคู่นะครับเป็นเพลงที่ชาร์ตดีทั้งคู่ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดมองในตอนนี้เลยเนี่ย Small Girl คงชาร์ตอยู่ได้นานกว่านิดนึงนะครับผมเลยแอบคิดว่า Small Girl เนี่ยน่าจะปาดชนะได้นะครับแล้วดูจากกระแสของยองจีที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้แล้วด้วยเนี่ยก็เลยคิดว่าภาษีน่าจะดีกว่านิดนึงนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับในสาขานี้นะฮะทีนี้เรามาเข้าสู่ในสาขาของแดซังกันบ้างดีกว่านะครับสามรางวัลใหญ่ของแดซังจริงๆแล้วมี 4 รางวัลใหญ่นะครับแต่ว่ารางวัลแดซังคะแนนโหวตยอดเยี่ยมเนี่ยผมเดาไม่ได้จริงว่าวงไหนจะชนะในตอนนี้นะครับเพราะว่าหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปแล้วผมเลยไม่กล้าฟันธงอาจจะเป็น BTS อีกหรือเปล่าหรือจะเป็น Seventeen นะครับหรือว่าเป็น aespa ไปเลยผมบอกไม่ได้ว่าใครจะชนะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาอีก3รางวัลที่เหลือที่มีรายชื่อผู้เข้าชิงเนี่ยมันอาจจะพอ pinpoint ได้บ้างนิดนึงนะครับว่าวงนี้อาจจะชนะก็ได้นะครับในสาขา Album of the Year นะครับแดซังอัลบั้มแห่งปีเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นการต่อสู้ของ 2 วงนะครับแล้วมาจากฝั่งผู้ชายทั้งคู่นะครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าวงบอยกรุ๊ปเนี่ย Physical นะครับซึ่งยังมีเกณฑ์มากที่สุดในส่วนนี้ในสาขานี้อยู่เนี่ยน่าจะทำให้ 2 วงนี้เนี่ยมาเฉือนกันนะครับว่าวงไหนจะชนะนะครับอัลบั้มหนึ่งนะครับที่ขายดีมากๆนะครับนั่นคือ Seven Heaven นะครับของSeventeen นะครับแล้วก็อีกผู้เข้าชิงหนึ่งนะครับนั่นก็คืออัลบั้ม Rockstar นะครับ Rockstar นะครับของเด็กหลง Stray Kids นั่นเองนะครับ2อัลบั้มนี้นะครับเป็น 2 อัลบั้มที่มียอดขายเกิน 4 ล้านชุดทั้งคู่นะครับสูสีกันมากนะครับ Seventeen Heaven เนี่ยเหนือกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าก็ได้ว่า Rockstar เนี่ยก็ตามมาแบบติดๆนะครับฉะนั้น 2 อัลบั้มนี้ก็คือหัวก้อยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นวงไหนที่ได้แดซังอันนี้ไปนะฮะเพราะว่า นอกจากในด้าน physical แล้วเนี่ย criteria อื่นที่เพิ่มขึ้นมาในปีนี้นั่นคือด้าน Visual Design นะครับ ด้านการดีไซน์อัลบั้ม ตัวเพลงในอัลบั้ม ภาพโดยรวมของอัลบั้มทุกอย่างเลยนะครับ คือไม่ได้มีแค่อัลบั้มไหนขายดีกว่าอัลบั้มนั้นชนะไม่ได้เหมือนปีก่อนๆแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มีคะแนนกรรมการเข้ามาตัดสินขึ้นไปอีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าซับซ้อนเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดส่วนตัวแล้วถ้าดูจากดีไซน์เนี่ยผมขอลำเอียงนิดนึงว่าผมชอบ Seventeen Heaven มากกว่าเพราะรู้สึกว่ารูปแบบอัลบั้มของพวกเขามันออกแบบออกมาได้แบบ น่าสนใจมากๆนะครับ มันดูมีความเป็น artistic สูงมากๆนะฮะแต่ว่า Luck to Star ก็เท่นะแบบสีชมพูดำก็เป็นคู่สีที่แบบว่ามันดูโดดเด่น มันดูแบบ แสบสันแล้วก็เข้ากับเนื้อหาโดยรวมของ MV ของตัวอัลบั้มมากๆด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่า เดาไม่ได้สูสีกันมาก2อันนี้ แต่หนึ่งอัลบั้มเลยที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นม้ามืดนะครับที่ถ้าปาดมาก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับนั่นก็คืออัลบั้ม Golden ของจองกุ๊กที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับที่เป็นโทนสีเขียวทองง่ายๆนะครับมันดูมีความหรูหรา มันดูมีความยิ่งใหญ่และอย่างที่บอกว่ามันเป็นอัลบั้มที่เหมือนเป็นการตอกย้ำว่าจองกุ๊กคือแบบ คือศิลปินที่ต้องจับตาเป็นศิลปินคนหนึ่งที่เป็น top ของวงการที่ไม่ว่าใครก็ต้องให้ความสนใจทุกครั้งไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะครับอัลบั้มนี้เป็นการประกาศศักดาในตรงนั้นนั่นเองผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งอัลบั้มเหมือนกันที่แบบเฮ้ยคุณละสายตาไม่ได้นะแบบเขาอาจจะมีสิทธิชนะก็ได้อะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่ามันอยู่ระหว่าง3อัลบั้มนี้แต่อัลบั้มที่ผมเองคิดว่าได้อะก็คือ Seventeen Heaven ของหนุ่มๆ Seventeen นั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูที่ Song of the Year กันบ้างนะครับ Song of the Year เนี่ยก็เป็นการเจอกันของคือปีนี้เนี่ยเพลงฮิตๆที่ปาดขึ้นมาอันดับหนึ่งเนี่ยเยอะมากแม้แต่วินาทีที่ผมทำคลิปตัวนี้อยู่เนี่ยตอนนี้ APT ของRosé featuring กับ Bruno Mars นะครับก็ขึ้นมาเป็นที่1ภายในเวลาแค่ประมาณวันเดียวเท่านั้นนะฮะคือวงการปีนี้มันสนุกมากมันสู้แบบต่อเนื่องมากนะครับมีวินาทีหนึ่งก็ Happy ของ Day6 ก็กวาดคะแนนดิจิตอลเรียบเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเอาตลอดทั้งปีเลยนะครับผลงานที่โดดเด่นมากๆมีอยู่3เพลงนะครับนั่นคือ Magnetic ของ ILLIT นะครับ Plot Twist ของหนุ่มๆ TWS นะครับซึ่ง2วงนี้นะครับก็เป็นวงที่เพิ่งเดบิวต์ในปีนี้คิดเอาเองแล้วกันว่าปีนี้แบบ rookie มันโหดขนาดไหนขนาดที่ว่าเดบิวต์ปุ๊บแล้วมีสิทธิ์ได้ชิงเพลงแห่งปีเลยนะครับแต่อีกหนึ่งวงนะครับที่เริ่มเป็นตัวเก่าของวงการแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยผลงานดีต่อเนื่องมาตลอดทั้งปีที่ผมพูดไปเมื่อกี้นั่นก็คือ aespa นั่นเองนะครับกับ Supernova ที่เรียกได้ว่ามาดีมากๆจริงๆแล้วหนึ่งตัวเต็งที่ต้องมีนะครับนั่นคือ Perfect Night ของ LE SSERAFIM แต่ดันไม่อยู่ในรายชื่อผู้เข้าชิงเพลงแห่งปีซะงั้นนะครับดันส่ง Easy มาด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่ทราบได้พอส่ง Easy มาเนี่ยก็ต้องเข้าใจได้เลยว่าต้องตัดออกไปนะครับเพราะว่าสถิติดีสู้3เพลงนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับก็เลยน่าจะเป็นหัวก้อยระหว่าง3เพลงนี้แต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าเพลงที่ได้ Perfect All Kill ยาวนานที่สุดตลอดกาลนะครับอย่าง Supernova เนี่ยน่าจะสามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้นะครับเพราะว่าตอนที่พวกเธอขึ้นเป็นที่1นะครับก็มันเป็นปรากฏการณ์อย่างแท้จริงนะครับไม่ได้หมายความว่าอีก2เพลงไม่ใช่ปรากฏการณ์นะแต่แค่รู้สึกว่าทั้งทั่วโลกนะครับแล้วก็ทั้งในเกาหลีเอง Supernova คือมันแบบมันเป็น fever มากจริงๆนะครับแล้วก็ aespa เหมาะสมแล้วนะครับกับที่จะได้รางวัลในสาขานี้ไปนะครับ เรามาที่สาขาสุดท้ายนะครับนั่นก็คือศิลปินแห่งปีนั่นเองนะฮะที่เมื่อผมพูดมาตลอดทั้งคลิปแล้วนะครับแบบว่า weight โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นการเข้าชิงกันนะครับก็ frontrunner เลยนะครับก็ SEVENTEEN เอง Jungkook เอง IU เองนะครับก็ถือว่ามีวงนู้นวงนี้นำมาอย่างมากมายนะครับ Day6 เองจริงๆก็ถือว่าเข้าชิงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า fever มากนะฮะก็คือแบบว่า สู้กันอย่างสนุกนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็จะมีวงเดียวแล้วผมเคยพูดเหตุผลไปแล้วนะครับนั่นคือ aespa น่าจะได้ในสาขานี้ไปอย่างไม่น่าพลิกโผเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าพลิกก็อย่าโทษผมนะ <laughs> ผมแค่อันนี้แค่อาจส่วนตัวอาจจะลำเอียงนิดนึงแต่ผมคิดว่ามองโดยภาพรวมแล้ว aespa น่าจะได้ไปแน่ๆเพราะอย่างที่พูดไปนะครับว่านอกจากซูเปอร์โนวาที่ปังมากแล้วตลอดทั้งปีเธอมีผลงานปังมาก Armageddon หลังจากนั้นก็ปังหรือดราม่าก่อนหน้านั้นก็ปังนะครับคือมันเป็นอะไรที่ พวกเธอมีกระแสตลอดทั้งปีไม่ว่าจะจับต้องอะไรก็ปังไปหมดนะครับแล้วก็ขนาดปล่อยผลงานโซโล่ออกมาล่าสุดนะครับทั้ง4คนก็ชาร์ตดีมากโดยเฉพาะเพลง Up ของคาริน่าที่ก็ทำ All Q ได้นะครับแล้วล่าสุดผู้ชนะถ้วยรางวัลรายการเพลงไปด้วยเนี่ยทุกอย่างมันแบบมันส่งเสริมว่าปีนี้เป็นปีของพวกเธออย่างแท้จริงนะครับฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ aespa น่าจะคว้าไปได้นั่นเองนะครับก็น่าจะกวาดแดซังไปรัวๆแล้วน่าจะไม่ได้เป็นแค่รางวัลในฝั่งมาม่าเท่านั้นแต่ผมคิดว่ารางวัลอื่นๆอย่างMelon Music Awards นะครับ Triple A นะครับถ้ามานะฮะแล้วก็อย่าง Circle Chart นะครับแล้วก็อีกหลายๆรางวัลเลยนะ Golden Disc ทั้งหลายนะครับคิดว่า aespa เนี่ยก็น่าจะกวาดแดซังได้ไม่1ก็2ถ้วยในแต่ละเวทีอย่างแน่นอนด้วยนะครับก็เลยคิดว่าปีนี้เป็นปีของพวกเธอนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับคอนเทนต์การคาดเดาผลรางวัลมาม่าปี 2024 จาก Thumbster นะครับนี่เป็นความเห็นส่วนตัวผสมกับการไปไล่ research ดูสถิติต่างๆนะครับของในแต่ละชาร์ตของทั้งในฝั่งเกาหลีและฝั่งอินเตอร์นะครับแล้วก็สรุปรวบรวมให้ทุกคนมาฟังกันนะครับแต่แน่นอนนะครับว่านี่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ออกมาอย่างแท้จริงก็ได้นะครับก็ไว้รอดูกันนะครับพฤศจิกานะครับว่าผลจะเป็นอย่างนี้หรือไม่นะครับและถ้าเกิดทุกคนนะครับมีไอเดียของตัวเองนะครับว่าคนไหนจะได้รางวัลในสาขาอะไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์แชร์กันได้ในโซนคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คอนเทนต์ตัวนี้กันด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ